นี่นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ คนที่ชอบว่า NONAME เรซซิ่งนะครับนี่ก็มารีวิวเวฟ110i นะครับ คันนี้เคยรีวิวมาแล้วครับ แต่อะไหล่อัพนะครับ ช่วงนี้ มาเริ่มที่ชุดหน้าครับผม จานเจาะเท่าไหร่ครับ
140
แล้วก็น็อตทองสี่เอ๊ะใช่ไหม น็อตทองสี่ตัว
100
100ไล่มาเป็นสติกเกอร์นะครับ ของพี่อั๋นนะครับ แล้วก็ คาร์บอนนะครับ ชิวหน้า อันนี้เท่าไหร่ครับ ขาตั้งนะครับ ขาตั้งเท่าไหร่ครับผม
180
ไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ บังสเตอร์
180
เอาอันนี้บังโซ่ครับ
150
บังโซ่150นะครับนี่นะครับเนี่ย แล้วก็น็อต แล้วก็ตัวหูโลโชคครับผม แล้วก็ กันร้อนคาร์บอนนะครับ แล้วก็น็อต2ตัวครับไทเทเนียม แล้วก็น็อตทองบางจุดนะครับ แล้วก็เบรกครับ มือเบรกเท่าไหร่ครับ
150
แล้วก็น็อตอุดกระจก สองตัวแหละ ไทเทเนียมนะครับ เบาะครับ เบาะ
เอกสากร
เอกสาครนะครับ เท่าไหร่ครับ
580
ครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว เปิดไฮดรอลิกครับ นี่นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ คนที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยครับผม สวัสดีครับ
You got me like.